ไปทัวร์กรุงเทพกันค่ะ นั่งสายหนึ่งหนึ่งสามกันค่ะ วันนี้พี่ชายจะพาไปทัวร์ไหว้พระกัน พี่กระเป๋ารถเมล์ใจดีมากเลยค่ะ แนะนำเราพามาส่งถึงหน้าประตูเลยนะ ดูทรงออกว่าไม่เคยขึ้นรถเมล์
ถึงราชเทวีแล้วนะจ๊ะ ก็กำลังจะขึ้นรถไฟฟ้าไปที่จตุจักรตามนัดค่ะ วันนี้เขาจะพาเราไปไหว้ศาลหลักเมืองเป็นการเดินทางครั้งแรกอีกแล้วเหมือนกันนะจ๊ะที่จะไปไหว้พระยาแล้วตอนนี้ฉันหาทางไปจตุจักรไม่ได้ เธอฉันมาผิด ฉันน่ะต้องขึ้นไปทางคูคตนะ เพราะว่าจะไปจตุจักร แต่ฉันน่ะไปขึ้นทางเคห้าเอาอีกแล้ว
จริงๆเดินทางเองอะไรเองมันก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ เดินตัวคนเดียวสบายๆ ไม่รู้ก็ต้องถามเขา
ใช้ใบนี้ออกมา รอพี่ชายอยู่ที่สถานี เอ็ม อาร์ ที ข้างล่าง เราต้องไปหาสถานี เอ็ม อาร์ ที ให้เจอ เอ็ม อาร์ ที ชีวิตไม่เคยเดินทางเองคนเดียว ตอนนี้ต้องเริ่มแล้ว ก็สนุกดี นี่ไงจตุจักร ทำไมเขาไม่ทำบันไดเดินให้เรา เดินอย่างเดียวดาย เดินคนเดียว นี่ฉันเจอญาติละ
แว่นที่หยินเลือกให้ฮะ
สวยเสมอ วันนี้จะพาเราไปทัวร์จีนที่ไหนไม่รู้
ว่าแล้วเราก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที จากจตุจักรไปสนามชัยกันค่ะ
มนุษย์เป็นล้าน ดูสิ มาถึงแล้ว เขาเรียกสถานีอะไรนะ สนามชัย นี่เราจะไปศาลหลักเมืองกัน ทางออกสอง เดี๋ยวให้ดูสถานีก่อนนะจ๊ะ
โอ้โห ที่นี่โผล่ขึ้นมานะคะ ยังกับเมืองอีกเมืองหนึ่งเลยอะ เขาตกแต่งสวยมากๆค่ะ ก็จะเจอชาวต่างชาตินะคะ ใส่ชุดไทยกันมาเยอะเลย
เราจะไปที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะคะ กำลังถามทางนะคะ ซึ่งมาเหมือนคนรู้เรื่องมากเลย แต่ก็ต้องถามทางค่ะที่นี่
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าถ้าจะไปศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยต้องเดินตรงไปข้างหน้าเจอไฟแดงแล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ
ตรงไปอย่างนี้
ต้องยอมรับเลยนะคะว่าตลอดเส้นทางแล้วเราเดินไม่เบื่อเลยค่ะ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยถ่ายรูปได้ทุกจุด
นี่ก็เป็นเราก็ผ่านพิพิธภัณฑ์รัชกาลที่หกนะคะ เอาจริงๆว่าการเที่ยวในเมืองไทยมันก็สนุกดี ถ้าเราเดินทางกันมาแบบว่าเรื่อยๆไม่รีบ อันนี้คืออะไรคะแมน
หอกรองค่ะเขาใช้ตีเพื่อบอกเวลาค่ะ
เดี๋ยวจะพาข้ามเรือไปซีราไปหาของกินกันดีกว่า
โอ้ชอบโอเค พี่ของกิน
พี่ชายก็ช่างรู้ใจเนาะ ต้องเอาของกินมายั่วก่อนค่ะ ไปไหนไปกัน ศาลหลักเมืองอยู่ไม่ไกลแล้วค่ะ แต่ทุกคนเชื่อไหมคะ เราเดินกันนานมาก เพราะตลอดเส้นทางสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ และที่นี่ก็คือกระทรวงกลาโหมค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลย
ที่นี่คือกระทรวงกลาโหม
กระทรวงกลา
ปืนพญาตานีของปัตตานีอยู่ที่นี่นะจ๊ะ รู้หรือเปล่า
อ๋อแต่ว่าเห็นปืนใหญ่เต็มเลยนะคะเนี่ย
ใช่ แต่ว่าไม่รู้ว่าอันไหนกันแน่นะ ก็ต้องหากันเอาเอง คือตอนเด็กๆกับพาพวกเด็กๆมาที่นี่ประจำเลย เขาก็จะตื่นเต้นว่าพญาตานีเนี่ยมาอยู่ที่กรุงเทพได้ยังไง
อ๋อ
เดินมาเรื่อยๆในที่สุดก็ถึงแล้วค่ะ
ที่เข้ามาที่ศาลหลักเมืองแล้วค่ะ เข้ามาประตูนี้ คือเขากำลังก่อสร้างอยู่ ก็ต้องเดินระวังนิดหนึ่งนะคะ
มาทั้งทีก็ต้องจัดเครื่องสักการะบูชาสักหน่อยค่ะ
อันนี้คือจุดที่หนึ่ง
มาถึงจุดที่หนึ่งก็คือหอพระพุทธรูปค่ะ ก็มากราบสักการะขอพรนะคะ ถวายดอกไม้ ถวายพวงมาลัย ตอนนี้เราก็ขอพรไปพร้อมๆกันนะคะ หน้าหอพระพุทธรูปแห่งนี้นะคะ ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายองค์เลยค่ะ มีองค์พระพิฆเนศ มีพระพุทธโสธร และนี่ก็คือพระคลังสมบัติค่ะ ปิดทองไหว้ขอพรขอให้เรามีมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติไปทุกภพทุกชาตินะคะ แล้วก็ถวายพวงมาลัยค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนสำคัญนะคะ เราก็มาผูกผ้าที่เสาหลักเมืองจำลองค่ะ เคยได้ยินมาว่าคนส่วนใหญ่จะผูกที่ยอดกันนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วคิดว่าฐานน่าจะสำคัญที่สุดค่ะ ก็ขอให้มีรากฐานที่มั่นคงตลอดไปค่ะ ขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้ประสบความสำเร็จสมหวังดังปรารถนาทุกท่านนะคะ
เติมเครื่องเดียววันเกิด แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งไปฉลอง
เราก็ข้ามมาจุดที่ห้าเลยค่ะ คือการเติมน้ำมันตะเกียงให้กับพระประจำวันเกิดนะคะ และสะเดาะเคราะห์ค่ะ และแล้วเราก็มาถึงจุดสำคัญค่ะ จุดที่สามนั่นก็คือองค์พระหลักเมืององค์จริงนะคะ
นี่คือศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะคะ เสาทางนี้ค่ะที่เห็นเป็นเสาสูงๆยาวๆ แล้วก็เสา ที่ดูเหมือนกับว่าจะสั้นกว่านั้น ทุกคนมองเห็นไหมคะว่ามีอยู่สองเสา แล้วก็ทราบไหมคะว่าสองเสานี้เป็นที่มาอย่างไร จริงๆแล้วเสาทางนี้นะคะจะเป็นเสาแรกที่สร้างขึ้นมาและเสาที่สองค่ะ เนื่องจากว่าตอนที่สร้างไปเนี่ยอาจจะเกิดการชำรุดก็เลยเปลี่ยนสร้างเสาที่สองขึ้นมาในรัชกาลที่สี่นะคะ จริงๆแล้วมีความสูงความยาวที่เท่ากันเลย เพียงแต่ว่าในเสาที่สองเนี่ยจะปักลึกลงไปกว่า ก็เลยจะดูว่าไม่เท่ากันแต่จริงๆแล้วมีความสูงความยาวที่เท่ากันนะคะ
ตามประวัติแล้วก่อนที่จะสร้างเมืองขึ้นนั้นจะต้องทำพิธียกเสาเมืองในที่อันเป็นชัยภูมิสำคัญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองที่จะสร้างขึ้นนั่นเองค่ะ และชัยภูมิของเราก็สวยซะด้วยสิเห็นด้วยไหมคะ และใน อี พี หน้าเราจะพาทุกคนไปวัดพระแก้วค่ะ